สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครับ พาพี่น้องครับมาดู JCB JS205sc ครับ รถขุด สัญชาติอังกฤษนะครับ Made in China ครับ รุ่นนี้น่าจะออกมาได้ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ 3-4 ปีนะครับ เมื่อกี้เขาก็ 0.9 ลูกบาศก์เมตรครับ เครื่องยนต์ 6 สูบนะครับคัมมินครับ ปั๊มน่าจะ K3B ครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ น้ำหนักตัวก็ 21 ตันนะครับ ส่วนทรงบูมอาร์มเขานี่ ใหญ่ครับบึกบึนนะครับ งานค่อนข้างที่จะเนียนอยู่นะครับ ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ